กรณีของคฤหัสถ์ หากเห็นโทษโดยความเป็นโทษให้ทำคืนตามธรรม กรณีตัวอย่างของพระเจ้าอชาตศัตรูที่ทำการฆ่าบิดาของตนเอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โทษได้ครอบงำหม่อมฉันซึ่งเป็นคนเขลา คนหลง คนไม่ฉลาด หม่อมฉันได้ปลงพระชนชีพพระบิดาผู้ดำรงธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม เพราะเหตุแห่งความเป็นใหญ่ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับทราบความผิดของหม่อมฉันโดยเป็นความผิด เพื่อสำรวมระวังต่อไปด้วยเถิด มหาราช จริงทีเดียว ความผิดได้ครอบงำพระองค์ซึ่งเป็นคนเขลา คนหลง คนไม่ฉลาด พระองค์ได้ปลงพระชนชีพพระบิดาผู้ดำรงธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม เพราะเหตุแห่งความเป็นใหญ่ แต่เพราะพระองค์ทรงเห็นความผิดโดยเป็นความผิด แล้วทรงสารภาพตามเป็นจริง ฉะนั้นเราขอรับทราบความผิดของพระองค์ไว้ ก็การที่บุคคลเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น ลักษณะการเกี่ยวข้องกับนักบวช ภิกขุทั้งหลาย นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมาก ด้วยฐานะห้าอย่าง ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือ ในสมัยใด จิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใส เพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับ กราบไหว้ ให้อาสนะ แก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายย่อมแจกจ่ายทานตามสติตามกำลัง ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่ ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่างเหล่านี้แล ผู้จัดว่าเป็นอุบาสกจัณฑาล ภิกขุทั้งหลายอุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเป็นอุบาสกผู้จัณฑาลเศร้าหมองและน่ารังเกียจ ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร คือ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา เป็นผู้ทุศีล เป็นผู้ถือโกตุหละมงคล เชื่อมงคลไม่เชื่อกรรม แสวงหาผู้ควรรับทักขิณาภายนอกศาสนานี้ ทำการสนับสนุนในที่นอกศาสนานั้น ภิกขุทั้งหลายอุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นอุบาสกผู้จัณฑาลเศร้าหมองและน่ารังเกียจ ผู้จัดว่าเป็นอุบาสกรัตนะ ภิกขุทั้งหลายอุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเป็นอุบาสกรัตนะ อุบาสกปทุมอุบาสกบุญทริก ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร คือ เป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีศีล ไม่เป็นผู้ถือโกตุหละมงคล เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล ไม่แสวงหาผู้ควรรับทักขิณาภายนอกศาสนานี้ ทำการสนับสนุนในศาสนานี้ ภิกขุทั้งหลายอุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แลย่อมเป็นอุบาสกรัตนะ อุบาสกปทุมอุบาสกบุญทริก การให้ทานเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก สังคมเลวเพราะคนดีอ่อนแอ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดพวกโจรมีกำลังสมัยนั้นพระราชาย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นทั้งพระราชาเองก็หมดความผาสุกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดน ถึงแม้พวกพราหมณ์และคหบดีก็หมดความสะดวกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะอำนวยการงานนอกเมืองข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายสมัยใดพวกภิกขุเลวทรามมีกำลัง สมัยนั้นหมู่ภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รักย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นหมู่ภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รัก จำต้องเป็นผู้นิ่ง เงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องไปอยู่ตามชนบทชายแดนฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ย่อมไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ไม่เป็นไปเพื่อความสุข เป็นความเสียหายแก่มหาชนเป็นอันมาก และไม่เป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายสมัยใดพระราชามีกำลังสมัยนั้นพวกโจรย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นทั้งพระราชาเองก็มีความผาสุกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดน แม้พวกพราหมณ์และคหบดีก็มีความสะดวกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะอำนวยการงานนอกเมืองข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รักมีกำลัง สมัยนั้นพวกภิกขุเลวทรามย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นพวกภิกขุเลวทรามจำต้องเป็นผู้นิ่งเงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือเป็นพวกที่ต้องหล่นไปเองฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ให้มหาชนมีความสุข เป็นความเจริญแก่มหาชนเป็นอันมาก และเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หลักการกำจัดเสี้ยนหนาม หรือคนไม่ดี พระพุทธเจ้าตรัสกับกูฏทันตพราหมณ์ เล่าถึงเรื่องของพระเจ้ามหาวิชิตราชที่เรียกพราหมณ์ปุโรหิตมาเฝ้าเพื่อให้สอนวิธีการบูชามหายัน พราหมณ์ปุโรหิตได้ทูลสนองพระดำรัสนั้นว่า แว่นแคว้นของพระองค์ยังมีเสี้ยนหนามหลักตอ การปล้นฆ่าในหมู่บ้านก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในจังหวัดก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนครก็ยังปรากฏ การแย่งชิงตามระยะหนทางก็ยังปรากฏ และถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บส่วยในขณะที่แว่นแคว้นเป็นไปด้วยเสี้ยนหนามหลักตอเช่นนี้ ก็จะได้ชื่อว่าทำกิจไม่ควรทำ อีกประการหนึ่งพระองค์อาจมีพระดำริว่า เราจักถอนหลักตอคือโจรผู้ร้ายเสียได้ด้วยการประหารการจองจำการริบการประจานหรือการเนรเทศดังนี้ ข้อนี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดี เพราะผู้ที่ยังเหลือจากการถูกประหารก็ยังมี ชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลัง แต่ว่ามีอุบายที่จะถอนหลักตอเหล่านั้นให้ราบคาบด้วยดีได้ คือชนเหล่าใดบากบั่นเลี้ยงโคเพื่อกสิกรรม พระองค์จงประทานพืชพันธุ์ข้าวแก่ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดบากบั่นในวานิชยกรรม พระองค์จงประทานเงินเพิ่มให้ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดเป็นข้าราชการขอพระองค์จงประทานเบี้ยเลี้ยงแก่ชนพวกนั้น มนุษย์เหล่าใดต่างจะขวนขวายในการงานของตน ไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์ และพระคลังหลวงก็จะเพิ่มพูนมากมาย แว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษมปราศจากเสี้ยนหนามหลักตอ พวกมนุษย์จะร่าเริงบันเทิงนอนชูบุตรให้เต้นฟ้อนอยู่บนอก แม้จักไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืนก็เป็นอยู่ได้ กรณีศึกษา เรื่องภิกขุชาวกรุงโกสัมพีแตกสามัคคีกัน เรื่องมีอยู่ว่าภิกขุสองรูปทะเลาะกันคือรูปหนึ่ง หาว่าอีกรูปหนึ่งต้องอาบัติแล้วไม่เห็นอาบัติ จึงพาพวกมาประชุมสวดประกาศ ลงอุเขปนียกรรมแก่ภิกขุรูปนั้น แต่ละรูปต่างก็มีเพื่อนฝูงมากด้วยกันทั้งสองฝ่าย และต่างก็หาว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำไม่ถูก ถึงกับสงฆ์แตกกันเป็นสองฝ่าย และแยกทำอุโบสถ แม้พระผู้มีพระภาคจะทรงแนะนำตักเตือนให้ประนีประนอมกันก็ไม่ฟัง ในที่สุดถึงกับทะเลาะวิวาทและแสดงอาการทางกายทางวาจาที่ไม่สมควรต่อกัน พระผู้มีพระภาคจึงทรงตักเตือน ภิกขุทั้งหลาย พอทีพวกเธอทั้งหลายอย่าหมายมั่นกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย อย่าโต้เถียงกันเลย อย่าวิวาทกันเลย มีภิกขุบางรูปทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นธรรมสามี ขอพระองค์จงหยุดไว้ก่อนเถิดพระเจ้าข้า ขอจงทรงขวนขวายน้อยเถิดพระเจ้าข้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอจงทรงประกอบในสุขวิหารในทิฏฐธรรมอยู่เถิดพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจักทำให้เห็นดำเห็นแดงกันด้วยการหมายมั่นกันด้วยการทะเลาะกัน ด้วยการโต้เถียงกันด้วยการวิวาทกันอันนี้เอง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้แก่ภิกขุเหล่านั้นเป็นคำรบสองว่า ภิกขุทั้งหลายพอทีพวกเธอทั้งหลายอย่าหมายมั่นกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย อย่าโต้เถียงกันเลย อย่าวิวาทกันเลย มีภิกขุบางรูปทูลคำนี้ขึ้นเป็นคำรบสองว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นธรรมสามี ขอพระองค์จงหยุดไว้ก่อนเถิดพระเจ้าข้า ขอจงทรงขวนขวายน้อยเถิดพระเจ้าข้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอจงทรงประกอบในสุขวิหารในทิฏฐธรรมอยู่เถิดพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจักทำให้เห็นดำเห็นแดงกัน ด้วยการหมายมั่นกันด้วยการทะเลาะกัน ด้วยการโต้เถียงกันด้วยการวิวาทกันอันนี้เอง พระผู้มีพระภาคจึงทรงสั่งสอนให้ดูตัวอย่างทีคาวุกุมารแห่งแคว้นโกศล ผู้คิดแก้แค้นพระเจ้าพรหมทัตแห่งแคว้นกาสี ในการที่จับพระราชบิดาของพระองค์ คือพระเจ้าทีคีติไปทรมานประจานและประหารชีวิต เมื่อมีโอกาสจะแก้แค้นได้ก็ยังระลึกถึงโอวาทของบิดา ที่ไม่ให้เห็นแก่ยาวคือไม่ให้ผูกเวรจองเวรไว้นาน ไม่ให้เห็นแก่สั้น คือไม่ให้ตัดไมตรี และให้สำนึกว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร จึงไว้ชีวิตพระเจ้าพรหมทัต แล้วกลับได้ราชสมบัติที่เสียไปคืนพร้อมทั้งได้พระราชธิดาของพระเจ้าพรหมทัตด้วย ทรงสรุปว่า พระราชาที่จับสัตราวุธ ยังทรงมีขันติและโสรจะได้ จึงควรที่ภิกขุทั้งหลายผู้บวชในธรรมวินัยนี้ จะมีความอดทนและความสงบเสงี่ยม แต่ภิกขุเหล่านั้นก็มิได้เชื่อฟัง การนั้นแลในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองจีวรถือบาตรเสด็จเข้าไปสู่เมืองโกสัมพีเพื่อบิณฑบาต ครั้นทรงเที่ยวบิณฑบาตในเมืองโกสัมพีแล้ว ภายหลังภัตตาการกลับจากบิณฑบาตแล้ว ทรงเก็บบริขารขึ้นมาถือไว้ แล้วประทับยืนตรัสคาถานี้ว่า คนไพร่ๆด้วยกันส่งเสียงเอตโร แต่หามีคนไหนสำคัญตัวว่าเป็นพาลไม่ เมื่อหมู่แตกกันก็หาได้มีใครรู้สึกเป็นอย่างอื่นให้ดีขึ้นไปกว่านั้นได้ไหม พวกบัณฑิตลืมตัว สมัครที่จะพูดตามทางที่ตนปรารถนาจะพูดอย่างไร ก็พูดพล่ามไปอย่างนั้น หาได้นำพาถึงกิเลสที่เป็นเหตุแห่งการทะเลาะกันไม่ พวกใดยังผูกใจเจ็บอยู่ว่าผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้เอาชนะเราได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของพวกนั้นย่อมระงับไม่ลง พวกใดไม่ผูกใจเจ็บว่า ผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้เอาชนะเราได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของพวกนั้นย่อมระงับได้ ในยุคไหนก็ตามเวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยไม่มีการผูกเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาล คนพวกอื่นไม่รู้สึกว่าพวกเราจะแหลกลานก็เพราะเหตุนี้ พวกใดสำนึกตัวได้ในเหตุที่มีนั้น ความมุ่งร้ายกันย่อมระงับได้เพราะความรู้สึกนั้น ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยังมีได้ แม้แก่พวกคนกักขละเหล่านั้นที่ปล้นเมืองหักแข้งขาชาวบ้าน ฆ่าฟันผู้คนแล้วต้อนม้าโคและขนเอาทรัพย์ไป แล้วทำไมจะมีแก่พวกเธอไม่ได้เล่า ถ้าหากไม่ได้สหายที่พาตัวรอดเป็นปราชญ์ที่มีความเป็นอยู่ดีเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วไซ ก็จงทำตัวให้เหมือนพระราชาที่ละแคว้นซึ่งพิชิตได้แล้วไปเสีย แล้วเที่ยวไปคนเดียวดุจช้างมาตังคะเที่ยวไปในป่าตัวเดียวฉะนั้น การเที่ยวไปคนเดียวดีกว่าเพราะไม่มีความเป็นสหายกันได้กับคนพาล พึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่ทำบาป เป็นคนมักน้อยดุจช้างมาตังคะ เป็นสัตว์มักน้อยเที่ยวไปในป่าฉะนั้น ครั้นแล้วจึงเสด็จไปจากที่นั้นสู่ภาลกะโลนะการกคามสู่ป่าชื่อปาจีนวังสะโดยลำดับ ได้ทรงพบปะกับพระเถระต่างๆในที่ที่เสด็จไปนั้น ในที่สุดได้เสด็จไปพำนับอยู่ณโคนไม้สาละอันร่มรื่นณป่าชื่อปาริเลยกะ และได้มีพญาช้างชื่อปาริเลยกะมาอุปถากดูแลพระผู้มีพระภาค ต่อจากนั้นจึงได้เสด็จไปยังกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นอุบาสกอุบาสิกาชาวพระนครโกสัมพีได้หารือกันดังนี้ว่า พระคุณเจ้าเหล่าภิกขุชาวพระนครโกสัมพีนี้ทำความพินาศใหญ่โตให้พวกเรา พระผู้มีพระภาคถูกท่านเหล่านี้รบกวนจึงเสด็จหลีกไปเสีย เอาละ พวกเราไม่ต้องอภิวาทไม่ต้องลุกรับ ไม่ต้องทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม ไม่ต้องทำสักการะ ไม่ต้องเคารพ ไม่ต้องนับถือไม่ต้องบูชาซึ่งพระคุณเจ้าเหล่าภิกขุชาวพระนครโกสัมพี แม้เข้ามาบิณฑบาตก็ไม่ต้องถวายบิณฑบาต ท่านเหล่านี้ถูกพวกเราไม่สักการะไม่เคารพ ไม่นับถือไม่บูชา เป็นผู้ไม่มีสักการะอย่างนี้จักหลีกไปเสียหรือจักสึกเสีย หรือจักให้พระผู้มีพระภาคทรงโปรด ครั้นแล้วไม่อภิวาทไม่ลุกรับไม่ทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมไม่สักการะไม่เคารพไม่นับถือไม่บูชาซึ่งพวกภิกขุชาวพระนครโกสัมพี แม้เข้ามาบิณฑบาตก็ไม่ถวายบิณฑบาต ครั้งนั้นพวกภิกขุชาวพระนครโกสัมพี ถูกอุบาสกอุบาสิกาชาวพระนครโกสัมพีไม่สักการะไม่เคารพไม่นับถือไม่บูชา เป็นผู้ไม่มีสักการะจึงพูดกันอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลายมิฉะนั้นพวกเราพึงไปพระนครสาวัตถีแล้วระงับอธิกรณ์นี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค ครั้นแล้วเก็บงำเสนาสนะ ถือบาตรจีวร พากันเดินทางไปพระนครสาวัตถี ภิกขุเหล่านั้นได้รับความลำบากก็รู้สึกสำนึกผิด จึงพากันเดินทางไปกรุงสาวัตถี และยอมตกลงระงับข้อวิวาทแตกแยกกัน โดยภิกขุรูปที่เป็นต้นเหตุยอมแสดงอาบัติ ภิกขุฝ่ายที่สวดประกาศลงโทษยอมถอนประกาศ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสให้ประชุมสงฆ์สวดประกาศระงับเรื่องนั้น เป็นสังฆสามัคคีด้วยทุติยกรรมวาจาเสร็จแล้วให้สวดปาติโมกข์ บทส่งท้าย การเกี่ยวข้องกันของนักบวชกับคฤหัสถ์ ภิกขุทั้งหลายพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายผู้บำรุงเธอทั้งหลายด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคีลานะปัจจยเภสัชบริขาร ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย การที่เธอทั้งหลายแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้น ชื่อว่าเธอทั้งหลายก็เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ชนเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายต่างอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถอนกิเลส อันเปรียบเหมือนห้วงน้ำ เพื่อจะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ด้วยประการอย่างนี้